สวัสดีครับก็พบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับไปกันเลยนะครับ ฟุตบอลเอฟเอคัพของอังกฤษนะครับรอบที่สามนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเอาชนะ แอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากลูกโหม่งของแม็กโทมิเน่นะครับนาทีที่แปดนะครับ ครึ่งหลังนะครับแอสตันวิลล่ามายิงตีคืน ได้นะครับแต่ว่า วี อาร์ ไม่ให้ประตูนะครับ เนื่องจากเห็นว่า ผู้เล่นของวิลล่านะครับไปฟาวล์คาวานี่นะครับ ก่อนที่ผู้เล่นวิลล่าจะโหม่งให้ เดนนี่อิงนะครับโหม่งโล่งๆเข้าไป หมดเวลานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ารอบสี่นะครับไปพบกับ มิดเดิลสโบรนะครับ ผลการจับฉลากเอฟเอคัพรอบสี่ของอังกฤษนะครับคริสตัลพาเลซพบกับฮาร์ลีฟูลนะครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์พบกับบาร์นสลีย์ บอร์นมัธพบกับเบอร์แฮมวูดนะครับ ปีเตอร์เบโลพบกับควีนส์ปาร์ค เคมบริดจ์นะครับที่เอาชนะ นิวคาสเซิลนะครับพบกับลูตันทาวน์นะครับ เซาท์แฮมป์ตันพบกับโคเวนทรี เชลซีพบกับพลีมัธ เอเวอร์ตันพบกับแบรดฟอร์ด คิตเตอร์มินสเตอร์นะครับ พบกับเวสต์แฮม และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับมิดเดิลสโบรสเปอร์พบกับไบรตันนะครับลิเวอร์พูลพบกับคาร์ดิฟ สโต๊กซิตี้พบกับวีแกนและก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่ชนะอาร์เซนอลนะครับ พบกับเลสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับฟูลแลมแล้วก็วูฟแฮมป์ตันพบกับนอริชซิตี้นะครับ ผลฟุตบอล แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ เซเนกัลเอาชนะซิมบับเวหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาเน่ยิงลูก จุดโทษนาทีที่ เก้าสิบบวกหกนะครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับซิมบับเวเล่นดีมากนะครับนัดนี้ตั้งรับเซเนกัล ได้ทุกรูปแบบนะครับแต่ว่ามาพลาดโดน จับแฮนด์บอล แพ้ไปอย่างน่าเสียดายนะครับส่วนผลคู่อื่นนะครับ แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับกีนีเอาชนะมาลาวีหนึ่งประตูต่อศูนย์ โมร็อกโก เอาชนะกาน่าหนึ่งประตูต่อศูนย์ โคโมรอสนะครับแพ้กาบองศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ เอสปันยอนแพ้เอลเช่หนึ่งประตูต่อสองนะครับ เอสปันยอนนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับมียี่สิบหกคะแนน ส่วนเอลเช่นะครับอยู่ที่สิบหกนะครับมีสิบเก้าคะแนน ผลฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีนะครับโตริโนถล่มเอาชนะฟิโอเรนติน่าสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ โตริโนนะครับขึ้นมาอยู่ที่เก้านะครับมียี่สิบแปดคะแนน ส่วนฟิโอเรนติน่าอยู่ที่หกเหมือนเดิมนะครับมีสามสิบสองคะแนน โปรแกรมการแข่งขันคืนนี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเซาท์แฮมป์ตันพบกับแบรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็เอเวอร์ตันพบกับเลสเตอร์ซิตี้ เกาโชซีเรียอาอิตาลีนะครับ กาญาลีพบกับโบโลญญา แล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเรดดิ้งพบกับฟูแล่มนะครับ แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับ แอลจีเรียพบกับเซียร่าลีโอนนะครับ แล้วก็ไนจีเรียพบกับอียิปต์ นี้เราจะเชียร์โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับเตะกันห้าทุ่มนะครับแล้วก็ซูดานพบกับกินีบิสเซานะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับพบกันใหม่สำหรับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ